ข่าวด่วนครับทุกคนทำเอาแฟนคลับลุ้นหนักนะครับ เมื่อผู้จัดการมะเดี่ยว ผู้จัดการบอสโจโยมนินครับ โพสต์รูปคุยโทรศัพท์ครับทุกคนกับทางทีมผู้บริหารนะครับ เครื่องดื่มยี่ห้อดังมหาชนของประเทศไทยครับ ทุกคนอยากทราบเข้าไปดูนะครับที่แพลตฟอร์มของผู้จัดการมะเดี่ยวนะครับ ล่าสุดครับได้มีการโพสต์ข้อความเนี่ยบอกว่า ผมจะอยู่ที่ไหนก็ประสานงานให้เจ้านายได้เหมือนเดิมครับ ด้วยความเคารพอย่างสูงนะครับ เรียกได้ว่าผู้จัดการมะเดี่ยวโพสต์ลงนะครับ แฟนๆเนี่ยก็โอ้โหคิดไปไกลแล้วนะครับ ว่าเอ๊ะเครื่องดื่มมหาชนแบรนด์นี้เนี่ยจะเข้ามาสนับสนุนหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือเปล่าใช่ไหมครับ หลายคนก็คงจะอดคิดไม่ได้เหมือนอุ้มอิ้มข่าวกระแสนี่แหละใช่ไหมครับทุกคนต้องบอกว่าตอนนี้นะครับผู้จัดการมะเดี่ยวเนี่ยก็ได้เผยนะครับว่าอีกหลายๆแบรนด์นะครับทุกคนที่ติดต่อเข้ามาครับเพื่อที่จะขอสนับสนุนหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับแล้วก็เพื่อที่จะขอเดินทางไปกับฤดูกาลนี้กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคนอย่างที่บอกครับว่าตอนนี้ถือว่ากระแสของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้ แม้ว่ายังไม่ได้เปิดฤดูกาลนะครับตอนนี้ถือว่าแบรนด์ใหญ่ๆเนี่ยเข้ามากันนะครับซึ่งประกาศออกมาแล้วหลายแบรนด์นะไม่ว่าจะเป็น M150 นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านกังนำคลินิกครับหรือแม้กระทั่งนะครับโอ้โหกะทิยี่ห้อดังนะครับทุกคนอย่างกะทิอร่อยดีครับตอนนี้ก็เข้ามาแล้วเดี๋ยวพูดผิดยี่ห้อนะครับกะทิอร่อยดีก็เข้าแล้วเป็นที่เรียบร้อยเดินทางไปกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง1ฤดูกาลครับทุกคนแล้วก็หม่ำแซบครับทุกคนของพี่หม่ำแล้วก็พี่เพชรสหรัฐนะครับปลาร้าก็เข้าแล้วโอ้โหทุกคนตอนนี้สากกระเบือยันเรือรบนะครับและตอนนี้ครับทุกคนผู้จัดการมะเดี่ยวเนี่ยก็เผยออกมาเรื่อยๆนะครับแต่นะครับทุกคนโพสต์นี้เนี่ยอุ้มอิ่ม ยังไม่อยากให้ทุกคนตีความกันไปไกลเพราะว่าผู้จัดการมะเดี่ยวเนี่ยเพียงแค่โพสต์นะครับเหมือนกับว่ามีการประสานงานกันเท่านั้นยังไม่ได้บอกว่าจะไปเซ็นสัญญาหรือว่าอะไรยังไงนะครับอันนี้เพียงแค่คุยโทรศัพท์กันแล้วก็บอกว่าผมจะอยู่ที่ไหนก็ประสานงานนะครับให้กับเจ้านายได้เหมือนเดิมครับด้วยความเคารพอย่างสูงนะครับทุกคนอยากรู้ว่าเป็นยี่ห้อไหนก็เข้าไปส่องเข้าไปดูได้เลยอุ้มอิ้มก็ยังไม่สามารถพูดชื่อได้เพราะว่ามันจะเป็นการโปรโมทถูกไหมครับอันนี้ก็โอ้โหเป็นแค่ FC แฟนคลับเนี่ยส่งมาให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสดูว่ามีแนวโน้มนะครับที่ผลิตภัณฑ์ดังหรือว่าเครื่องดื่มดังมหาชนระดับประเทศเนี่ยจะเข้าร่วม สนับสนุนหรือเดินทางไปกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงในฤดูกาลนี้นั่นเองซึ่งต้องบอกว่าผู้จัดการมะเดี่ยวเนี่ยก็เผยนะครับบอกว่าตอนนี้มีหลายเจ้ามากๆแล้วก็มีหลายผลิตภัณฑ์มากๆที่จ่อคิวหรือว่าติดต่อเข้ามาทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องคำนึงถึงบริบทต่างๆด้วยไม่ใช่ว่า อย่างนี้นะครับทุกคนเหมือนกับการที่เราจะรับสปอนเซอร์ซักสปอนเซอร์นะครับเราก็ต้องมาปรึกษากับทีมผู้บริหารก่อนใช่ไหมครับอย่างบอสโจเองหรือแม้กระทั่งผู้บริหารคนอื่นๆนะครับทุกคนอย่างซ้อนุช นะครับก็ต้องมาคุยกันเทียหน่อยอะไรเงี้ยครับทุกคนมาคุยกันว่าผลิตภัณฑ์แบรนด์เนี้ยเหมาะสมกับเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงไหมหรือซ้ำกันไหมอะไรเงี้ยครับทุกคนอย่างที่บอกว่าอย่างเช่นนะครับบริษัท ของทางด้านเครื่องดื่มชูกำลังแบบนี้ครับทุกคนก็ต้องเป็นเครื่องดื่มชูกำลังยี่ห้อเดียวเท่านั้นที่จะเดินทางสนับสนุนไปด้วยกันได้เพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยครับทุกคนผู้บริโภคหรือแฟนคลับ FC ก็จะสับสนว่าสรุปแล้วจะทานอันไหนดีถูกไหมครับทุกคนอย่างเช่นคลินิกเหมือนกันครับทุกคนของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยก็รับได้แค่1คลินิกเท่านั้นนะครับอย่างกังนำคลินิกแบบนี้เพราะไม่เช่นนั้นถ้ารับหลายเจ้าเองก็จะเกิดการสับสนของ FC แฟนคลับนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นข้อจำกัดอีกอย่างหนึ่งแล้วก็ในส่วนของแบรนด์ต่างๆที่ติดต่อเข้ามาเนี่ยเชื่อว่าบอสโจแล้วก็ทีมผู้บริหารต่างๆเนี่ยก็มีการสกรีนนะครับว่าอันไหนที่เหมาะสมมากที่สุดนั่นเองและวันนี้ก็อุ้มอิมคิดว่าเป็นข่าวดีก็แล้วกันเนาะที่ผู้จัดการมะเดี่ยวได้มีการโพสต์แบบนี้นะครับซึ่งเป็นแบรนด์ใหญ่แล้วก็แบรนด์ดังมากๆนะครับทุกคนเนาะอาจจะเป็นการประสานงานกันแบบ เหมือนกับคนเคยทำงานด้วยกันหรือเปล่าหรือเป็นการประสานงานเพื่อที่จะเข้ามาสนับสนุนหมอลำสาวน้อยหรือเปล่าอันนี้เราก็ยังไม่ทราบแล้วก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วครับทุกคนก็ต้องมารอติดตามกันนะทุกคนเพราะว่าถ้า วันไหนที่เขาเข้าไปเซ็นสัญญาเนี่ยเชื่อว่าผู้จัดการมะเดี่ยวแล้วก็ทางด้านบอสโจยมนินทร์เองก็ต้องมีการเผยให้แฟนคลับ FC เนี่ยได้รับทราบแล้วก็รับรู้กันอย่างแน่นอนครับทุกคนโอ้โหตอนนี้นะครับก็ถือได้ว่า มีหลากหลายแบรนด์ดังๆมากๆนะครับที่ได้มีการนะครับเข้ามาสนับสนุนนะครับทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นของพี่หม่ำเองนะครับพี่หม่ำแซบนะครับทุกคนแล้วก็มีทางด้านM150 อันนี้พูดได้แล้วเพราะว่าเขาได้มีการพูดคุยกันแล้วแล้วก็เซ็นสัญญากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็กะทิอร่อยดีนะครับที่เข้ามาสนับสนุนแล้วนะครับณตอนนี้คือมีการแบบว่าขึ้นป้ายโปรโมทกันแล้วนะครับกะทิอร่อยดี X สาวน้อยเพชรบ้านแพง1ฤดูกาลนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็มีอีกหลากหลายมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำจิ้มเนื้อวัวหม่ำแซบนะครับทุกคนก็อันนี้คือเหมือนกับว่าเป็นของหม่ำแซบเลยนะที่มาสนับสนุนทางด้านบอสโจยมนินทร์เองนะครับทุกคน ก็มีแต่แบรนด์ใหญ่ๆดังๆทั้งนั้นแล้วก็ปลาร้าตำนัว นะครับของทางด้านพี่เพชรสหรัฐเองก็เข้าสนับสนุนเป็นที่เรียบร้อยเชื่อว่าโอ้โหฤดูกาลหน้าเนี่ยนะครับจะมีพื้นที่ว่างไหมครับทุกคนแล้วก็มีปลากระป๋องอีกปลากระป๋อง3รสปุ้มปุ้ย โอ้โห ทุกคนคือเยอะมากๆจริงๆนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราไม่แน่ใจตอนขึ้นป้ายนะครับ ก็น่าจะขึ้นเป็นครบทุก product นะครับทุกคนนะครับ ก็ดีใจด้วยกับทางด้านผู้บริหารนะครับ อย่างทางด้านบอสโจยมนินทร์เอง แล้วก็ลูกทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพงเอง ซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหนะครับ แต่ละผลิตภัณฑ์แต่ละ product ที่ปล่อยออกมานี่คือแบบแบรนด์มหาชนทั้งนั้นครับทุกคน ในส่วนของเถ้าแก่น้อย อันเนี้ยอุ้มอิ้มคิดว่าเป็นเพียงอุ๋งอิงเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์เท่านั้นนะ ยังไม่ได้แบบว่าสนับสนุนสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ อันนี้ก็คือเป็นอุ๋งอิงเป็นพรีเซนเตอร์ของจังหวัดของอะไรนะของภาคอีสานเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้มีการ คืบหน้าอะไรแต่อย่างใด แต่ว่าตอนนี้คือได้ทาบทามอุ๋งอิงเนี่ยไปเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็น่าจะได้มีการเซ็นอะไรกันเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเนาะสำหรับเถ้าแก่น้อยแต่ไม่ได้มาแบบว่าร่วมเดินทางไปทุกๆงานกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับก็ต้องมารอกันอีกแหละทุกคน แม้อุ๋งอิงเป็นพรีเซนเตอร์ขนาดนั้นแล้วนะครับอุ้มอิมคิดว่าไม่ฤดูกาลนี้ก็ฤดูกาลหน้าอาจจะมีชื่อของสาหร่ายดังเนี่ยนะทุกคนมาร่วมสนับสนุนก็เป็นได้นะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องราวของในอนาคตอย่างที่บอกว่าโอ้โห หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยมันน่าร่วมเดินทางเพราะว่าอะไรทุกคนเวลาไปแสดงที่ไหนวีคแตกเวลาไปแสดงที่ไหนเนี่ยแฟนคลับ FC ก็แห่เข้าไปให้กำลังใจเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่เขาประกาศชื่อผู้สนับสนุนใช่ไหมครับมันก็จะเป็นอะไรที่ติดหูเนาะเป็นการโฆษณาแล้วก็ทำให้แฟนคลับ FC สาวน้อยเนี่ยก็อยากจะไปอุดหนุนอยากจะไปซื้อกันอย่างปลากระป๋องของพี่หม่ำแซบเนี่ยแฟนคลับ FC ก็บอกว่าโอ้โหจะตอนแรกกินอีกยี่ห้อหนึ่งพอสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ผู้สนับสนุนเป็นยี่ห้อนี้ก็จะเปลี่ยนมาเป็นยี่ห้อนี้ละใช่ไหมครับทุกคนเนี่ยมันเกิดขึ้นได้มันเป็นอะไรที่คนเนี่ยเลือกเพราะว่า อย่างสาวน้อยเพชรบ้านแพงหมอลำเขาเป็นหมอลำที่เป็นแบบกระแสโซเชียลแรงก็มีแฟนคลับ FC เยอะก็จะได้ผลในการที่แบบว่าให้ลูกค้ามาเลือกใช้สินค้าของตัวเองแบรนด์ของตัวเองนะครับทุกคนนะก็เป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็ขอให้แบรนด์นี้เนาะเข้ามาสนับสนุนสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยก็แล้วกันนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็วันนี้อุ๋งอิงก็ยังอยู่ระยองเหมือนเดิมใครที่อยู่ใกล้ก็อย่าลืมเข้าไปให้กำลังใจเข้าไปให้กำลังใจทีมงานด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนครับ